แพรวพราวแสงทองเดือดคักค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดหนูเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวเลย สำหรับพวกที่ดราม่าไม่หยุดไม่หย่อน
ยังบ่จบอีก
บ่จบเรื่องน้อง การเลี้ยงดูน้องนาริตะ น้องโตเกียว ดราม่าไปฮอดป้าแจ๋วลุงเคน
อีกแล้ว ค่ะ
พ่วงผู้นั้นผู้นี้เข้ามาพยายามปั่นหัวอีกแล้ว จนแพรวพราวอดบ่ได้
ค่ะ
น่าจะมันมีประเด็นนี่แหละ ช่วงนี้กระแสแพรวพราวกำลังมาแรงมากๆเพราะว่าเพิ่นมีกระแสคู่จิ้นหรือคู่จริงยังไงไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามื้อก่อนก็ได้แสดงแบบว่าเพิ่นก็ว่าบางคนก็บอกว่า เออ เป็นการแสดงนั่นแหละ บางคนก็แฟนคลับก็เชียร์อยากให้เป็นคู่จริง สำหรับเฮานี่ก็คือฟินกับการเปิดตัวแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ คือยินดีถ้าเป็น
คิดว่า ยินดี
ค่ะ ยินดีมากๆ ถ้าเป็น
ถ้าจะเป็นคู่จิ้นหรือเรื่องจริงเราก็ยินดีในทุกๆ เรื่อง
ค่ะ
แต่สำหรับบางคนเขาไม่เคยยินดีเลยค่ะ
ค่ะ
เขามีแต่พยายาม
ปั่น
ปั่น พยายามไม่อยากให้ทางนู้นเขามีความสุข หมายถึงว่าไม่อยากให้ทางแพรวพราวมีความสุขหรอก
ค่ะ
พอเห็นคนอื่นมีความสุขก็เลยหาอะไรมาพูดมาดราม่า พยายามทำลายเขาอย่างนี้
ค่ะ
มันจะมีคนประเภทนั้นอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดไปเพื่อหยังเนาะ
ค่ะ ไม่เข้าใจพี่น้อง
ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ค่ะ สิไปอ่านนี่ อ่านโพสต์นี่ โพสต์นี้ แล้วป้าแจ๋วก็ออกมาแชร์ที่เห็นน้องสาวตัวเองโพสต์เนาะ เห็นแพรวพราวโพสต์นี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่เดี๋ยวอ่านโพสต์แพรวพราวก่อนเด้อ แพรวพราวโพสต์ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คนที่คอยเลี้ยงดูประคบประหงมเด็กทั้งสองนี้มาตั้งแต่เกิด คุณรู้ดี ใครๆ ก็รู้ดี ถึงคุณจะไม่ชื่นชมเขา คุณก็ไม่ควรที่จะโยงดราม่าให้ทัวร์มาลงพวกเขา เราก็อยู่ของเราดีๆ ฉันรักของฉัน แล้วก็แท็กหาป้าแจ๋ว น้องนาริตะ คำแก้ว คำแก้ว อ่ะ
ค่ะ
บางเพจน่ะเอาข่าวไปลงจริงบ้างไม่จริงบ้าง เดากันไปต่างๆ นานา มีบางคอมเมนต์ด่าทอไปถึงลูกๆ พุ้นเด้ เด็กๆ ก็คือไม่รู้เรื่องอะไร ก็ต้องมาโดนผลพ่วงดราม่าไปด้วย มันหมายความว่าอย่างไร แพรวพราวก็เลยเฮ็ดเครื่องหมายนี่ค่ะ มันหมายความว่าจั่งใด หมวดที่แพรวพราวน่ะ
ค่ะ
จะเป็นที่ผู้หญิงที่โดนมาตลอดเนาะ
โดนกระทำ
โดนกระทำ โดนดราม่า โดนอีหยังเนาะ ตั้งแต่เฮาเห็นมา โดนดราม่ามาเป็นปีแล้วแหละ ปีกว่า หรือว่าก่อนหน้านั้นก็โดน ถึงไม่มีอะไรก็แบบพยายาม คนบ่มัก
ขนาดลูกเพิ่นเนี่ย เอาเด็กน้อยไม่รู้เรื่อง บ่รู้เดียงสาอีหยังก็ยังมาโดนอีก สำหรับแพรวพราว
คือแพรวพราวเคยพูดนะว่า ฉันจะโดนกระทำแค่ไหนฉันรับได้ฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันโตแล้ว
ใช่
แต่ลูกเขายังเด็กอยู่ เขาจะรับอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะน้องนาริตานี่ฮู้ความแล้ว
แม่นค่ะ
ฮู้อ่านแบบเริ่มไปโรงเรียน เริ่มเก่ง เริ่มอีหยังเล่นโซเชียลเป็นแล้ว
ค่ะ เด้ เห็นบ่ ไลฟ์สดกับแม่ ร้องเพลง
ใช่
การแสดงหน้าเวทีเฮ็ดเป็นเด้
เฮ็ดเป็น
นาริตานี่คือ
เดินตามเลย
เดินตาม
รอยแม่เลย
ค่ะ
แล้วที่นี่กะเป็นหยัง แต่ แล้วคือไม่สมควรเลยนะที่จะมาโยงเอาเด็กแบบไปเว้าไปอีหยัง
ค่ะ เอาเด็ก
เออ
คือไปเว้าให้ เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ ไปพูดให้เขาเสียหายๆ ไปโยงว่านู่นว่านี่ แล้วที่นี่พอป้าแจ๋วเห็นโพสต์โพสต์นี้ของแพรวพราวจ้า นี่เพิ่นก็ออกมาแชร์ ออกมาแชร์ แล้วก็ขอแสดงแบบว่าความคิดเห็น ความอีหยังของเจ้าของแน่ ให้ออกมาเว้าแน่เถาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ออกมาโพสต์ว่าจั่งซี้ มาดราม่าอะไรฉันอีก ไม่ได้มาเลี้ยง ช่วยอย่ามาออกความคิดเห็น ฉันเลี้ยงหลานฉันมาตั้งแต่เกิด ฉันไม่เคยขอเงินใครสักบาท ฉันเลี้ยงหลานฉันเองด้วยเงินตัวเองล้วนๆ จริงที่ถ่ายคลิปหลานได้เงิน ถ้าใครเคยเลี้ยงจะรู้ดี
ค่ะ
ใช้เงินเยอะมาก และเหนื่อยมากแค่ไหน ซึ่งฉันก็ไม่เคยบ่น เพราะฉันรักและเลี้ยงหลานฉันเหมือนกับลูก นมหลานฉันก็เลือกให้กินนมที่แพงที่สุดที่ดีที่สุด อย่ามาโยงประเด็นอะไรให้พวกฉัน อยากจะอวยใครก็อวยไป ต่างคนต่างอยู่ พวกฉันไม่เคยพูดอะไรถึงใคร ครอบครัวใครครอบครัวมัน อยู่กับครอบครัวของตัวเอง ให้มันมีความสุขก็พอ นี่
นี่เว้าถืกคักเนาะ
เว้าถืก เพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่เคยออกมาจะเว้านู่นนี่นั่นถึงเออ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ดูแลหลาน
ลาวก็เป็นส่ำแม่
ส่ำแม่อีกผู้หนึ่ง
ส่ำแม่ของแพรวพราวผู้หนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็มีกันสองคนพี่น้องส่ำนี้ สำหรับป้าแจ๋วกับแพรวพราวเนาะตั้งแต่แม่เทพเสียไปก็คือทำหน้าที่เป็นทุกอย่างให้กับหลานแล้วก็น้องสาว
ใช่ ทำหน้าที่ ใช่ ใช่
สำหรับป้าแจ๋วเนาะ สาวกุ๊ก
ดูแล หนูเห็นน่ะดูแลดี แบบบ่ปล่อยให้คลาดสายตาเลย
ค่ะ
แกจะเป็นคนที่ดูแลหลานดี สอนหลานดี เพราะว่าส่วนมากป้าแจ๋วได้เป็นคนเลี้ยง
เพิ่น เนาะ แม่นแล้ว แม่
เลี้ยงหลายกว่าแม่
ทำหน้าที่เนาะ เพราะว่าแพรวพราวเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่น
ใช่ แม่น
เพิ่นก็ต้อง
เว้าถึงว่าป้าแจ๋วนี่เลี้ยงหลายกว่าพ่อกว่าแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อีกเพราะพ่อแม่ก็มีหน้าที่ทำงาน
แม่น มีการ
มีงานเออ
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วแกน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าแกไม่มี แกก็มี แต่แกน่ะเอาเวลามาให้หลานดีกว่า เลี้ยงลูกดีกว่า
ค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่า
เชื่อมั่นว่าคนเป็นป้าหรือว่าเป็นย่าเป็นยายนี่ฮัก ฮัก ใช่ ฮักอีหลี ฮักลูกฮักหลานพี่น้อง ผู้ใดมีสิรู้สึกเลยว่ามันฮักอีหลี ฮักกว่าลูกพุ้น คำว่าหลาน ปรากฏว่าพี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่ทางด้านป้าแจ๋วเพิ่นได้ออกมาแชร์หรือว่าโพสต์ขอร้องซะ อย่ามายุ่งกับฉันเถาะ พวกฉันก็บ่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอีหยังให้หมู่เจ้าเลย อีหยังประมาณนี้ล่ะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างคนต่างอยู่ไปซะ อีหยังประมาณนี้เนาะ สาวกุ๊ก
มันน่าจะโยงกันผลพวง การโยงการอะไรก็คือก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนั่นคนนั้นเห็น ขออนุญาตเอ่ยถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ พ่อบิ๊กของน้องนาริตะ
ค่ะ
เพิ่นก็โพสต์ว่าป้าแอนน่ะมีสิทธิ์ถ่ายคลิปได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มีสิทธิ์ถ่ายคลิปได้แค่ป้าแจ๋ว
ป้าแอน
ไม่ ตอนนั้นป้าแจ๋วแล้วก็พ่อกับแม่แค่นั้นนะ ที่ถ่ายคลิปน้องๆ ได้ แล้วทีนี้บาดนี้มีป้าแอนเข้ามา ป้าแอนน่ะก็คือพี่เลี้ยงของน้องๆ น้องนาริตะ น้องโตเกียว
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยโพสต์ก่อนหน้าน่ะ 2 มื้อก่อนน่ะ โพสต์ว่าอนุญาตให้ป้าแอนถ่ายคลิปได้นะ เพราะว่าป้าแอนเป็นพี่เลี้ยงคนสวยใจดี แล้วก็สิเบิ่งน้องกันจากเพจป้าแอน
ค่ะ
จะเบิ่งทุกอย่าง บาดนี้คนก็เลยดราม่ามาหาป้าแจ๋ว คิดว่าป้าแจ๋วปิดกั้นอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นหรือเปล่า แต่ไม่เลย ป้าแจ๋วก็มีการเคลื่อนไหวน้องตลอด
แม่นค่ะ
มีรูปมีอีหยังป้าแจ๋วเนี่ยเห็นบ่ ถึงไม่ได้อยู่โทรหาอย่างเงี้ยเนี่ย
น่ารัก
เออ นี่
หลานก็ฮักป้าแจ๋วแท้เด้
แม่น
นาริตะน่ะ
แล้วก็เพจ อุ้ย เพิ่นฮักกันแฮงฮัก คือเพิ่นสอนให้ครอบครัวแบบว่าฮักกันทุกคนนะ ให้หลานเป็นคนดีตลอดนี่ เพิ่นก็โพสต์ตลอด คือวิดีโอ มีอิหยังอัปเดตตลอด แม่น
ความเคลื่อนไหวของหลานตลอดพี่น้อง
ของ นาริตะตลอด เพิ่นก็บ่ได้เคยว่า อ้าว จะปิดกั้น จะอะไร จะโทรมาหา บางเทื่อเพิ่นก็โทรมาหาป้าแจ๋วก็มีจังซี้แหม
ค่ะ
บางคนน่ะโยงไปมั่ว โยงไป
วุ่นวายในครอบครัวเกินไปค่ะ
วุ่นวายเพิ่น ทั้งที่เพิ่นก็จัดแจงเพิ่นแล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้มีอิหยังก็จะออกมาอันนั้นอันนี้ ออกมาเว้าอิหยัง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าใครที่เป็นคนดูแลลูกเพิ่นน่ะ ได้ดีที่สุดก็คือป้าแจ๋วกับลุงเคนดูแลแทนแพรวพราว ดูแลแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
ถ้าคุณรักในโตศิลปิน ถ้าคุณรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุณก็ต้องรักลูกเพิ่นนำเด้
แม่น
รักลูก รักคนดูแลลูก รักป้าเพิ่นนำเด้
อันนั้นเขาจะเอิ้นว่าฮัก
แม่น อันนั้นเขาจะเอิ้นว่าฮักโดยถูกต้องใช่ไหม แต่ถ้าคุณน่ะยังมาดราม่า ถ้าคุณยังโยงไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย เหมือนคุณทำร้ายศิลปินคุณนะ
แม่นค่ะ
อย่างเช่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่ว่าให้กันไปกันมาแม่นบ่ล่ะ
เหมือนบ่จบบ่สิ้น
บ่จบบ่สิ้น
ก็เหมือนทำลายกันล่ะพี่น้อง
ทำลาย ทำลาย ทำลายศิลปินที่คุณฮัก คุณไม่ได้หวังดีเลย คุณแค่พูดให้สนุกปากของตัวเอง
ค่ะ
คุณแค่พยายามทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉาน ร้าวฉานแบบบ่มีความสุข
บ่มีความสุขค่ะ โยงไปโยงมา
แต่ไม่ค่ะ ไม่สำเร็จ เพราะครอบครัวเขารักกันดี เขาต่างคนต่างอยู่ เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุด
เขาแยกแยะออก
แยกแยะออก เขาหาเงินได้เยอะด้วยค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่แหละค่ะ หมวดที่เว้านั่นก็จักสิหาเงินได้เท่าเขาบ่จั่งซี้แหม
<laughs>
เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กว่าจะมาดราม่าเขา
แม่นค่ะ เบิ่งครอบครัวเจ้าของให้อยู่ดีกินแซ่บ
แม่น
ค่ะ บ่ต้องไปวุ่นวายกับเพิ่นมาก
นี่แหละ เฮาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในฐานะ FC เนาะ ในฐานะสื่อ ในฐานะที่เฮาเห็นความมันบ่ถูกต้อง
ค่ะ
นี่แหละ เฮาก็เลยอยากออกมาเว้าใน นี่แหละ ในฐานะนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยไปให้กำลังใจดีกว่า
ค่ะ
ให้กำลังใจทั้งทางป้าแจ๋ว ทางพี่แพรวพราวแสงทอง แล้วก็ลูกๆ แล้วก็ให้กำลังใจฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นต่อไปที่ต้องเฮ็ด
แม่นค่ะ
ที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก เพราะจุดประสงค์เพิ่นก็คือลูกทั้งสองคนเหมือนกัน
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สาวกุ๊กเขมราฐกับ
ยายสิไปหลอดค่ะ
ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ